แกะกล่องสุ่มพิมรี่พายนะครับผมเป็นผู้ชายซื้อได้หรือเปล่า แล้วก็ถ้ามันมีของสำหรับผู้ชายเนี่ยจะมีเยอะไหมนะครับผมเดี๋ยววันนี้มาแกะกล่องรีวิวกันดีกว่าครับป้าโว้ เฮ้ยยังไม่ใช่นะครับผมเพราะว่านี่ยังไม่ได้แกะเลยไอ้
มาได้ยังไง
<laughs> มันจะมาได้ไงอ่ะต้องบอกก่อนว่าอันนี้เป็นกล่องสุ่มของพิมรี่พายนะครับหลายคนรู้จักดีแล้วก็อันนี้เป็นกล่องสุ่มแบบรักหนึ่งในรอบที่ปลายปีธันวาปลายปีเดือนธันวาเนาะ
อันนี้100,000
ไม่ใช่ 10,000 นะครับอันนี้ 10,000 แต่ว่าก็ยังได้3กล่องอยู่นะเขาจะให้มา3กล่องนะครับผมซึ่งในนี้เนี่ยจริงๆแล้วมีของขนมที่ตี๋โอสั่งมาเองด้วยนะครับเดี๋ยวจะเปิดออกมาแล้วอันไหนเป็นขนมก็จะแยกออกไปนะแต่นอกจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าในกล่องสุ่มพิมรี่พายเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับผมและจะมีของเล่นสำหรับผู้ชายที่ไม่ใช่สำหรับผู้หญิงเนี่ยเยอะไหมนะครับถ้าพร้อมแล้วกด subscribe ให้นิดนึงแล้วกันให้เป็นกำลังใจให้อันนี้10,000 บาทนะครับมา เดี๋ยวมาลุ้นกันบางคนได้ของแบบหนักๆเลยนะก็มีนะตี๋ไอ
อันนี้เอากล่องกลางก่อนเลย
เอากล่องกลางอยู่หน้ามือเลยนะฮะกล่องกลางอยู่หน้ามือเลยนี่มีสาวๆอยู่ด้วยนะครับจะให้มาดูว่าถ้าเป็นของสาวๆเนี่ยมีมูลค่าเท่าไหร่อะไรยังไงนะ ฮึบ จริงๆเพิ่งเคยซื้อกล่องสุ่มครั้งแรกด้วยนะ มาโอเค อันแรกนะครับผม unbox กล่องสุ่มขอบคุณลูกค้าอันนี้ก็เป็นใบขอบคุณลูกค้านะครับผมปึ๊บ โอ้โหแล้วมันจะมีกล่องอะไรไม่รู้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยอะ
กล่องเล็กกล่องน้อยกล่องไม่แกะ
แกะในแกะอีกทีนึงอะโอเคกล่องเล็กแกะทีหลังนะหุยตื่นเต้นว่ะ
มีทอง
มีทองหรือว่าจะมีเงินมีอะไรหรือเปล่าอันนี้อะไรเนี่ย
ต้องแกะแล้วครับจังหวะนี้
ต้องแกะต้องแกะต้องแกะคลิปนี้น่าจะประมาณ3ชั่วโมงนะครับผมก็ทนดูนิดนึง ตะกร้านี้นะครับผมตะกร้านี้ เป็นตะกร้าอะไรเนี่ย เพิ่ม น่าจะเป็นขนมนะขนมปะ เฮ้ย ไม่ใช่ขนมอ่ะทุกคน หนึ่งอย่างแล้วนะครับคือห่อมาดีมากอ่ะคือทุกอันนี้ตั้งใจห่อเลยนะฮะ
ตอนนี้คือในห้องเงียบมากทุกคนลุ้น
ทุกคนลุ้นนะครับผมทุกคนลุ้น ตะกร้านี้ ไม่ใช่ขนมแต่เป็น
อุ้ยอุ้ย
วิของสำหรับผู้ชายหรือเปล่าไม่ใช่นะดูมาก็เป็นโบแล้วนะอันนี้คืออะไรอ่ะ
โอ้เซ็ต
อ๋อน่าจะเครื่องสำอางค่ะ
เครื่องสำอางซีวาน่า
อ่า
เครื่องสำอางใช่ไหมเครื่องสำอางของซีวาน่าเป็น
เซ็ตด้วย
พี่โอใช้ได้นะคะ
พี่โอใช้ได้เลยเหรอ พี่โอใช้ได้เลย นี่นะครับอันแรกนะซีวาน่านะ โอ้โหมีเพียบอ่ะ
พาเลตต่าง
มีลิปพาเลต
เพียบอ่ะครบเซต นี่นะเพียบเลยนะฮะครบเซตอันนี้ก็เป็นของสำหรับผู้ชายนะครับไม่ใช่ อันนี้ตี๋โอใช้ได้ไหม ไม่ได้นะไม่ได้นี่เอาไปฝากแฟนฝากอะไรได้นะครับ เฮ้ยมีตะกร้าว่ะทุกคน เฮ้ยอันนี้น่าจะคล้ายกันป่ะเป็นตะกร้าเหมือนกันเลย เฮ้ยสนุกดีนะ ความเป็นกล่องสุ่มมันก็มันดีอย่างนี้นี่เอง
รอบหน้าต้องกล่องสุ่ม iPhone แล้วล่ะครับ
เอ้ย นะเดี๋ยวมาลุ้นกันละอันนี้ก็ตะกร้าเหมือนกันน่าจะเป็นแบบเดียวกันนะทุกคน เหมือนกันเลยนะครับผมก็จะเป็นเซียวาน่าเหมือนกัน อึบอึบอึบ อันนี้จะเป็นตะกร้าเล็กกว่านะครับผม นี่นะตะกร้าเล็กกว่านะกระจุกกระจิกกระจิกกระจุกกระจิก มีหลายกล้อง <laughs> โอเค อ่ะสองอย่างแล้วนะครับผมจะมีกล่องเล็กกล่องเล็กแกะเลยแล้วกันนะสำหรับกล่องนี้เราก็จะแกะไปเลยนะครับดูว่าข้างในมีอะไร มันข้างในมีอีกหลายอันอยู่ มีอีกหลายอันมีอีกหลายอันเฮ้ยลุ้นว่ะ
กล่องเล็กแต่อาจจะรางวัลใหญ่
จะ ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่
ลูกอมเหมือน iPhone เลยนะครับ
นี่เรากรีดโดนกล่อง iPhone หรือเปล่าเนี่ย อ่ะโอเคเฮ้ยมีนี่นะครับผมอันนี้ได้มาสำหรับผู้ชายแล้วนะอันนี้หนึ่งอย่างแล้วนะหนึ่งอย่างนะอันนี้สายไอทีรู้อยู่แล้วครับ Realme มือถือ Realme นะครับผม C21Y นะครับมูลค่าของ Realme ก็น่าจะประมาณ 5,000 บาท โดยประมาณนะครับโดยประมาณ เมื่อกี้อันเนี้ยสองอันนี้ไม่รู้เท่าไหร่เนาะน้องๆพอรู้ราคาไหม
ต่อชิ้นอยู่ประมาณหลักสิบถึงหลักร้อยได้ค่ะ
อ๋ออันนี้ถ้าเป็นตะกร้าก็ครบเซ็ตก็น่าจะประมาณเกือบพันได้นะเกือบพันได้อยู่นะแล้วก็ C21Y นะครับได้มาแล้วอันนึงนะ เฮ้ย 5,400 เลยเหรอเฮ้ยโอเคได้มาแล้ว 5,000 กล่องสุ่ม 10,000 บาทนะรักหนึ่งเนี่ย 10,000 บาทนะครับผม แต่นอกจากนี้เนี่ยมันยังมีในนี้อีกนะ iPad หรือเปล่าเนี่ย iPad 10 เครื่องอยู่ในนี้ป่ะ เฮ้ยเดี๋ยวมาลุ้นกันเดี๋ยวมาลุ้นกันไปละ iPad 10 เครื่องแน่แน่แน่
ที่ของขาดตลาดเขาอยู่ที่นี่นี่เอง
เขาไปหา
ของขาดตลาดเพราะอยู่ในกล่องพิมรี่พายหรือเปล่าเนี่ยกล่องสุ่มพิมรี่พายหรือเปล่า โอ้โหโอ้โห อึ๊บ โอเคเปิดออกมานะครับผมเฮ้ยทุกคน
เหมือนผลไม้
น่าจะเป็น ไม่ใช่ผลไม้แต่เป็นสวรรค์ของน่าจะเป็นสาวๆนะโอ้เพียบเลยอะ
โอ้โหเครื่องสำอาง
เครื่องสำอางแบ่งเป็นชั้นแบ่ง
โอ้
ไม่รู้จะโชว์ให้กล้องดูยังไงเนี่ยคือมาเป็นตะกร้าเลยนะครับมาเป็นกระจาดเลยนะ
ใช้ได้ทั้งปี
ใช้ได้ทั้งปีนะครับผม อ่ะอันนี้ก็น่าจะเป็นกล่องสำหรับสาวๆนะมีแบบว่าพวกลิปพวกแป้งพับอารมณ์ประมาณนี้นะครับผมนี่ประมาณนี้ ฮะ เอาไว้ตั้งแผงอันนี้เขาเรียกว่าตั้งตัวได้เลยนะครับผมไปแบบว่าเขาเรียกว่ากาดนัดนะครับตลาดนัดเนี่ยเปิดแผงนี้ตั้งตัวได้เลยนะฮะ
มันเป็นพวกกล่องที่เข้ามาหมดเลยแล้ว
เครื่องสำอางนี่คือข้างในก็เป็นเครื่องสำอางเลยนะ
จะไม่
โอเคอันนี้ก็เป็นเครื่องสำอางล้วนเลยนะกล่องนี้นะโอเคอันนี้ก็ยังเหลืออีกหนึ่งกล่องเฮ้ยแต่กล่องนี้เบาๆน้ำหนักเท่าเท่า
กล่องนึงเหรอ
iPad เลยไอ้ น้ำหนักเท่าเท่า iPad เลยอันนี้หมดแล้วนะกล่องนี้หมดแล้วมาน้ำหนักกล่องนี้เท่าเท่า iPad เลยไอ้ มา เราชีวิตเราอยู่ด้วยความหวังดิไอ้ คนเรามันต้องมีความหวังเว้ย เราต้องมีอิสระในการคิดนะฮะ iPad ดิฮะ เฮ้ยมันเบาอ่ะดูโล่งๆว่ะดูโล่งๆว่ะต้องมีของ
ให้เพื่อนปกป้องไว้
ไอ้บับเบิ้ลปกป้องไว้นะครับผม มีเขาเรียกว่าของนาสนะครับผมมีลิปนะครับผมเป็นครีมอลิซาเบธนะครับสกินแคร์ใช่ไหม
ราคาจะสูงขึ้นกว่าแบรนด์เมื่อกี้
หรออ๋อนี่ counter brand เลยใช่ไหม
ก็เลยต้องปกป้องเยอะหน่อย
อ๋อปกป้องเยอะหน่อย
อ๋อ
ของนาอันนี้นาเนี่ยรู้จักของมองบลังมองบลังนี้น้ำหอมป่ะเฮ้ยน้ำหอมของมองบลังน้ำหอมของมองบลังอันนี้ lip care ของคาเมกอันนี้อะไรเนี่ยมันห่อมาดีมาก
แน่นเกิน
จนไม่เห็นแบรนด์เลยนะเนี่ย ไหนดูหน่อยฮะ เฮ้ยกุญแจรถเลยเหรออ๋ออันนี้ก็เป็นน้ำหอมนะกล่องนี้ก็คือกล่องนี้ผสมน้ำหอมเข้าไปด้วย เป็นน้ำหอมนะครับ
ตัว
ส่วนใหญ่น่าจะเป็นน้ำหอมของผู้หญิงนะฮะอย่าลืมว่าเรากำลังดูว่ามีของผู้ชายไหมนะอันนี้น่าจะเป็นน้ำหอมของผู้หญิงโอเคเดี๋ยวมองบังก็แกะด้วยนะ มองบังลีเจนด์เดี๋ยวขอดูก่อนหน่อย มองบังลีเจนด์นี่น่าจะเป็นของผู้ชายปะฮะเนอะ เฮ้ย
อุ้ย
ได้แล้วได้แล้วได้ของเล่นของผู้ชายแล้วนะครับเอ้ยน้ำหอมของมงบลังนะอันนี้ของผู้ชายนะดูสีเข้มเลย นะครับ ไม่ได้กิน
ไม่นะ
จมูกไม่ได้กินทุยไม่ใช่มาแล้วนี่ล่ะนี่ อันนี้ก็เป็นสกินแคร์นะเหมือนพี่น้องพูดอ่ะสรุปกล่องนี้นะครับก็จะเป็นกล่องของสกินแคร์แล้วก็ได้ของเล่นผู้ชายมาอีก1ชิ้นนะครับผมคือน้ำหอมของผู้ชายนะครับกล่องนี้เก็บไว้นะครับมา กล่องต่อไปนะครับทุกคนกล่องต่อไปเฮ้ย
ไม่ใช่
อ๋อยังไม่ได้แกะเหมือนเดิม
เล่นไปแล้วเล่นไปแล้ว
เล่นซ้ำเล่นซ้ำเฮ้ยคนเรามันต้องมีความหวังไงเฮ้ยชีวิตเราอยู่ด้วยความหวังดิไอ้เราต้องมีความหวัง อ่ะกล่องนี้ลุ้นว่าของเล่นผู้ชายมีไหมของสำหรับผู้ชายมีอีกไหมโอ้แต่ผู้หญิงนี่คือแบบกล่องแรกก็จัดเต็มเลยนะคือเมื่อกี้มูลค่านี้เกิน 5,000 บาทแน่ๆเพราะว่าแค่มือถือก็ 5,000 บาทแล้วนะ เฮ้ยกล่องนี้ คือ อันนี้
เหมือนเครื่องครัวเอาไม่ใช่
คืออะไร
รถเหรอ
สกูตเตอร์เด็ก
มันรู้ว่าบ้านนี้มีเด็ก
เฮ้ยเราสั่งเองหรือว่า เฮ้ย เอ้าไม่ใช่แค่ของเล่นของผู้ชายอย่างเดียวนะครับของเล่นของเด็กด้วยทุกคนได้สกูตเตอร์ เฮ้ยได้สกูตเตอร์ว่ะ แต่สกูตเตอร์เด็ก <laughs> อันนี้น่าจะอันเดียวเลยมั้งเนี่ย อันเดียวเลยเฮ้ยทุกคน จุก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  แกะไม่ได้ว่ะแน่นเลย
แน่นแน่น
แน่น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  กรีดกล่อง มา โอเคกล่องนี้นะครับจะว่าเป็นของเล่นของผู้ชายไหมก็ไม่เชิง เด็กผู้ชายก็ได้เด็กผู้หญิงก็ดี นะครับผมสำหรับเป็นแบบของสำหรับคุณแม่ก็มีนะสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะครับผมเป็นของเล่นของคุณลูกได้นะสกูตเตอร์สำหรับเด็กนะครับอันนี้ก็น่าจะหลายพันอยู่นะน่าจะหลายพันอยู่น่าจะประมาณสัก 2-3 พันได้นะอ่ะมาดูที่กล่องสุดท้ายครับทุกคน ไม่เล่นซับไม่เล่นมุกเดิมแล้วนะ
สามรอบก็
เริ่มแป๊กแล้วนะเริ่มแป๊กมาแปะแกะเลยกล่องสุดท้ายครับมา1 2 3ของเล่นของผู้ชายฮึบ เฮ้ย
จ้ะ
คืออะไรเนี่ยแค่โผล่มาก็คืออะไรเนี่ยเฮ้ยคืออะไรเนี่ยทุกคน
ว่าอันนี้แค่10,000อยู่
เฮ้ย อันนี้ก็ใช้ได้ อันนี้ก็ใช้ได้ ตัวนวดเท้าเฮ้ย
โอ้ เอาไว้ออฟฟิศครับ
เฮ้ยตัวนวดเท้าครับทุกคน Heat and Timer เฮ้ยอุ่นได้ด้วยเฮ้ยนี่
ต้องลองเลยนี่ต้องลองเลย
เฮ้ยนวดได้นวดได้ตัวอุ่นเท้าตัวนวดเท้านะครับอันนี้ก็น่าจะประมาณสัก1,000-2,000ได้นะ อันนี้ก็น่าจะเป็นของเล่น อันหนึ่งที่ผู้ชายก็ใช้ได้อ่ะจากคำว่าของเล่นของผู้ชายนี่คืออันไหนที่ผู้ชายมันใช้ได้บ้างอันนี้ใช้ได้หนึ่งอันนะครับผมแน่หนึ่งอันละตัวนวดเท้าเครื่องนวดเท้านะครับ มาเดี๋ยวมาดูที่เหลือในกล่องนะครับกระติกน้ำ กระติกโดเรมอนเพราะว่าเขาตั้งใจบอกว่าเอ้ยเขาขายกระติกโดเรมอนที่เหลือคือของแถมนะด้านในมีอะไรไหม iPad
ไอ้แพทอยู่ในกระติกโดเรมอน
คนเรามันต้องมีความหวังชีวิตเราอยู่ด้วยความหวังดิไอ้ คนเรามันต้องมีความหวัง ปุ๊บ
แกะดูต่อ
แกะดูต่อ เอามา1 2 3เฮ้ย
โอ้โห
โอ้โห เขาเรียกว่า
ประตูไปไหนก็ได้
<laughs> ประตูไปที่ไหนก็ได้ <laughs> อ่ะก็ประมาณนี้นะครับผมหมดแล้วนะครับสำหรับกล่องพิมรี่พาย3กล่องรัก1นะอันนี้ราคา 10,000 บาทนะครับผมถ้าเอาจริงๆแล้วก็คือ สกินแคร์เครื่องสำอางของผู้หญิงเนี่ยก็มีเยอะพอประมาณเขาเรียกว่าตั้งตัวได้เลยนะครับผมและถ้าอันไหนที่ผู้ชายใช้ได้เนี่ยก็จะมีอันนี้เนาะมีตัวนวดเท้าแล้วก็มีน้ำหอมของผู้ชายให้ด้วยนะแล้วก็มี มือถือนะครับผมแค่มือถือก็ 5,000 บาทแล้วในความรู้สึกก็คุ้มค่านะครับที่เฮ้ยได้เขาเรียกว่า CF รักหนึ่งมาได้ทันนะครับผมอ่ะใครดูแล้วชอบใจนะครับอยากให้มีกล่องสุ่มอีกอย่าลืมกดคอมเมนต์กดไลค์กด Subscribe Channel ตี๋รีวิวให้ด้วยแล้วกันนะครับผมเผื่อจะได้มาดูกล่องสุ่ม iPhone อะไรกันต่อในครั้งหน้านะครับผมจะได้รู้ด้วยว่าเฮ้ยคนทุกคนชอบดูคลิปแบบนี้นะครับอ่ะสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนละกันไว้ไปหากล่องสุ่มใหม่ครั้งหน้าแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูว่าเฮ้ยมันมีอะไรในกล่องสุ่มบ้างนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
โอ้โหได้ iPhone ด้วย
เฮ้ย ยังไม่จบอีกเหรอ
ไหน เป็นเจ๊แล้วเหรอเดี๋ยวนะ
ไม่ใช่อาตีนะอาเจรีวิว
<laughs>